การปลูกทุเรียนปลูกได้ทุกจังหวัด
จ้า
ปลูกได้ทุกดิน
จ้าจะไม่สนใจยังปลูกไปทำงานอื่นรับจ้างเขาไปให้เลยวัน
ยางพารานะครับนี่
จ้าจ้าโคน
โค่นทิ้งเลย ใจนักเลงมาก ป้าปลูกเป็นพันตายกี่ต้น
10 กว่าต้น
ตาย10กว่าต้นพันต้นนี่ตาย10กว่าต้น
จ้า
ตอนแรกมันงามนะขี้ไก่นี่แต่ประมาณสัก3 ปีเนี่ยอากาศเหมาะสมเชื้อรามเดิน ยืนต้นตายเสียดายของ ครับผมสว่างภูคลองแถวนะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมสวนแม่ชื่ออะไรนะครับ
ป้าพาสวัสดีจ้า
ป้าพาบ้านถ้ำพริก
จ้า
ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เราตะลุยสวนมานั่งคุยกับป้าพาว่าจริงๆการปลูกทุเรียนในที่ที่อากาศที่นี่ถือว่าอากาศหนาวนะอากาศเย็นนะ
เย็นแต่ไม่มากเพราะว่าไม่เกิน3
ไม่มาก
วัน 4 วันก็หาย ไม่เหมือนเขาค้อบ้านเราอยู่เขาค้อนะบ้านจริงอะ
อ๋อบ้านจริงเป็นคนเขาค้อ
จ้ะเรามาซื้อสวนยางที่นี่
มาซื้อสวนยางที่นี่
เห็นเขาปลูกทุเรียนเราก็เลยอยากปลูกทดลองดู เนี่ย
เริ่มแรกเดิมทีจริงๆเนี่ยมั่นใจขนาดไหนถึงคิดว่าจะปลูกรอด
อ้าวเราก็เห็นต้นเนี้ย
อ๋อนี่มาปลูกดูก่อน
เนี่ย ลองปลูกก่อนแล้วตอนนี้ไก่มันคุยมันเหลือต้นเดียว
ป ลูก5 ต้นเหลือต้นเดียว
จ้ะ
แล้วไอ้ต้นเดียวนี่มันขายแล้วนี่มันได้ปีละเท่าไหร่
ปีแรกได้ 5,000
ปีแรก 5,000
จ้ะปีสองมาได้ 9,000
ปีสอง 9,000
ปีที่ 3 10,000
ปีที่ 3 10,000
แต่ปีที่แล้วโลละ90ก็ยังได้ 10,000 อยู่
ยังได้หมื่นอยู่แสดงว่าเก็บมา4 ปีละ
จ้ะ
มั่นใจแล้วว่าถ้าได้ต้นละหมื่นนะถ้าปลูก10 ต้นในเงินแสน
จ้ะ อย่างเงี้ย
<laughs> ถ้า 10 ต้นได้เงินแสนนี่ป้าปลูกเลยคันนี้ ส่วนนี้แต่ก่อนนี่ปลูกอะไรครับนี่
อย่าง
ตัดทิ้งเลย
ที่ซื้อปุ๋ยมา ตัดทิ้งเลยเหลือฝั่งโน้น25
ตัดทิ้งเลย
ไร่
ปลูกทุเรียนหมดเลยมั่นใจแล้ว
จ้ะ
ถ้าต้นนี้ได้ต้นละหมื่นนี่ยังไงพวกนี้ต้องได้
เราคิดว่าต้องได้
<laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมผมมาดูสวนป้าพาเริ่มจากทุเรียน5 ต้นปลูกแล้วตาย4เหลือ 1แต่ก็ได้เก็บขายทุกปีมา4
ทดลอง
ปีแล้ว
จ้ะ
แล้วก็เลยมั่นใจแล้วก็ตัดสวนยางทิ้งยางพารานี่
จ้ะ
ช่วงนี้ราคาก็ไม่ดีอันที่สองก็ การกรีดยางมันต้องจ้างคน
โอ้กินหน้าไม่ดี
กรีดหน้าไม่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องแบ่งครึ่ง
ไม่สวย จ้ะ
แต่ทุเรียนนี่ไม่ได้แบ่งครึ่งหรอกเนี่ยทุเรียน <laughs>
เราชอบคือว่าเขามาดูแล้วป้า ตัดหรือยังเราบอกตัดเขาก็ขึ้นตัด
เขาตัดเอง
จ้าเราดูกิโลอย่างเดียว
คือเวลากรีดยางเราต้องเอาขี้ยางขนไปให้เขา
จ้า
ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยปลูกเสร็จต้องถอนไม่ให้ลงแป้ง
จ้า
แต่อันนี่เขามาเอาเอง
จ้า
เขาคือขอให้ติดลูกเขาเงินมามัดจำไว้ละ
จ้า
เขากลัวเขาไม่ได้
นั่นแหละแล้ว
<laughs>
ขายเขาก็ถามว่าป้าโอนไหมบอกไม่ต้องโอนเขาก็จ่ายเงินสดเลย
ใช่นี่เห็นไหมนี่แหละครับท่านผู้ชมที่ผมตามมาดูว่าทำไมป้าถึงกล้าขนาดถึงว่าตัดยางพาราทิ้งหมดเลยนี่ต้นยางนะครับ
จ้า
นี่คือสวนเดิมคือต้นยางตัดทิ้งหมดเลย
ตัดทิ้งหมด
แล้วปลูกทุเรียนเลย
จ้า
แล้วก็ปลูกทุเรียนนี่ผมดูว่าสวยทั้งนั้นเลย สวยสวยใบสวยดูแตกใบอ่อนอันนี้ทุเรียนนี้กี่ปีแล้วครับนี่
ปีกว่ากรกฎาเนี่ย
กรกฎา
จะได้2 ปี
จะได้2 ปีเดี๋ยวนี้กุมภานะกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาปี6
จ้ะ
เดือน
จ้ะ
โหปี6 เดือนนี่สวยทั้งนั้นเลยท่วมหัวหมดแล้ว ปกติ2 ปีท่วมหัวนะอันนี้ปี6 เดือนท่วมหัวเลย
ใส่มาใส่ปุ๋ยนี่ใส่กระมังเลยนะกระมังดำๆนะ
เออ เออ
มาใส่ในนั้นเลย
เออปล่อยในระบบน้ำเลย
ไม่ใช่แบบเราโรยจ้างเขามาโรยโคนเนี่ย
โรยเลย โรยโคนเลย
โรยรอบๆนอกเนี่ย แต่ สูตรในนั้นใส่ทุกอย่างเลยนะแล้วเอากระจอบคุ้ยปนกันเลย
อ๋อ
ขั้นแรกก็จะใส่ปลาดินทองชีวภาพ
เออ
2 ลูกกระมังอะนะ
2ลูกครับ
แล้วก็ใส่
6 3 5 2 ลูกบวกกันเข้าไป
635 2 ลูก แล้วก็อินทรีย์อีกลูกนึง
อีซีอีกลูกหนึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากัน
730อีกลูกนึง
7 30 อีกลูกหนึ่ง
แล้วก็ชีวภาพใบอ่ะ
สารทำใบ
นั่นแหละลูกนึง
คลุกเคล้าเลย
แล้วก็240ไอ้280อะไรนะที่เป็นผงๆอ่ะ
อินทรีย์ผง เอาไตโคซิลเวอร์
อันนี้
ไอไตโคซิลเวอร์เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ป้องกันรากเน่าโคนเน่า
นั่นแหละใส่กระมังแล้วคนเลย
คนเสร็จแล้ว
กระมังใหญ่ๆนะ
เออ
อย่างนี้3กระมัง
เออ
ประมาณ12 ลูก
ก็คันนี้ไปใส่ต้นละกี่กำมือ
3 กรัม
3 กำมือ
เมื่อก่อนนี่ใส่2 กรัม
เดี๋ยวมันโตแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เพิ่ม
ตั้ง3 กำ 4 กำมือขึ้นไปละ
จ้ะ
คราวนี้ผมถามหน่อยว่าแรกเริ่มเดิมทีรู้จักปลานิลทองได้ยังไง
ก็เขาในโทรในวิทยุมาเปิดดูอะ
ฟังวิทยุ
ฟังวิทยุ
ไม่กลัวพ่อใหญ่สว่างโกหก
ไม่โกหกลงเลย
<laughs> เพราะปกติในวิทยุเนี่ยไม่ใช่คนคือคนพูดเก่งก็มีแต่ปุ๋ยไม่ดี
เอาลองก่อน
เออ
ต้นไม้เป็นคนตัดสิน
เออนะไหม <laughs> มาลองกับต้นไม้ดูก่อน
เราลองก่อนเลย เนี่ยลองอันเนี้ย
อืม
ตอนแรกใส่อย่างที่ว่าเนี่ยซื้อมาอย่างละลูกกับใส่ไปเรื่อยๆ
อืม เออ เออ
แล้ว ที่พี่ใหญ่สว่างบอกว่าให้ถ้าจะมีลูกใกล้มีลูกให้ใส่ 99ก็
อืม ครับตองเก้า
นั่นแหละพอโตขึ้นมาลูกแค่นี้
อืมอืม
ก็ใส่730ปนกัน
เออ เออ
ก็ใส่มาแค่นั้นนะ
แล้วได้ชิมทุเรียนตัวเองได้ผ่ากินบ้างไหม
กินดีอร่อย
รสชาติดีไหม
ดีก็ทางโน้นทางใต้
ดีกว่าท้องตลาดไหม
ดีกว่า
ป้าไปลองซื้อของตลาดดูนะถ้าป้าได้กิน ทุเรียนที่ใส่อินทรีย์ปนินทองนะ ป้าจะบอกว่าโอ้มันไม่อร่อยเสียดายตังค์เลยนะที่เขาจอดขายข้างทางนะถ้าป้าลองซื้อกิน
เนื้อมันขาวเนื้อเขาไม่เหลืองอย่างเรา
เออของเราเนื้อเหลืองทองนะ
จ้ะ
แล้วที่สำคัญเนื้อแน่น
จ้ะ
เนื้อไม่เละนะเออรสชาติ
แล้วเป็นรวงอย่างตัวด้วงอ่ะ ที่เป็นพวงตรงหัวขั้วพอแหวกแล้วนะ
อืม เออครับ
สวยคนซื้อเขายังบอก ป้าทำใช้ได้นะป้าใส่อะไร เราก็เปิดกูดังปุ๋ยให้เขาดูก็ใส่อันเนี้ย
เออส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อหรอกเพราะว่าสูตรมันต่ำ
เขาไม่เชื่อ เขาจะซื้อในที่เราหมาเราบอกเราไม่ขาย ที่เรามาในกระดังนะไอ้ในกระมังใหญ่อะ
ที่คุกเขาแล้วนะ
นั่นแหละ
คือขนาดเขาไปดูสูตรเขาไม่กล้าซื้อเลยเขาบอกสูตรมันต่ำ
อันนี้
เขาต้องการสูตรสูงแต่สูตรสูงถ้ามันไม่มีอินทรีย์มันก็จะมีปัญหาเหมือนเดิม
เนี่ยอีกสวนติดกันนี่ที่เขาปลูกเนี่ยเขาใส่สูตร16
อืม
16
อืมอืม
มันไม่อย่างเราอะ
ใบไม่สวยเหมือนเรา
เนี่ยติดกันเนี่ยมันไม่สวยเหมือนเราใบเล็ก
แล้ว เขามาคุยกับเราบ้างไหม
ก็คุยแล้วก็บอกให้ดูปุ๋ยแล้วอะ
แต่เขาไม่เปลี่ยน
เขาก็ไม่เปลี่ยน
<laughs>
แล้วมันมีอะไรติดไลน์มาติดต่อแล้วฉันบอกฉันไม่มีเงิน
เออ เออ เออเออ
ฉันซื้ออันนี้เนี่ยมันถูกดี
เออเออเออ
ดูดีไลน์เขาจะมาลงทุนให้
อ๋อ
แบบว่าเขาเอาจะเอาปุ๋ยเอายาอะไรมาให้เราฉีดฮอร์โมนอะไรทุกอย่างนะ
เออเออเออ
เอามาให้เราฉีดแล้วถึงปีเขาจะหักกัน แล้วเราบอกเราไม่มีตังค์เราซื้อแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
ซื้อใส่ไปรุ่นใส่ไปเรื่อย
<laughs> ของปนินทองนี่ใส่เดือนละกี่ครั้ง
ตอนแรกปีที่แล้วใส่เดือนละครั้ง
เออ
แล้วมาปีนี้มัน
เออ
6 เดือนหลังนี่ใส่ เว้นเดือนครั้ง
เดือนเว้นเดือน
จ้ะ
ถ้าเป็นเคมีป้าใส่เดือนไม่เดือนกิ่งแห้งยอดแห้งหมดนะ
ไม่รู้ไม่ได้ลองอ่ะ
ปลานิลทองนี่เขาเรียกว่าปลานิลทองนี่อินทรีย์เคมีเนี่ยนี่คนใช้ปลานิลทองคือคนขี้เหนียวเขาบอก <laughs> คือใส่เดือนเว้นเดือนถ้าเป็นเคมีนะผมการันตีเลยประมาณสัก30วันใบเหลืองเลย
<laughs> ตอนนี้เว้นเดือนแล้ว
อันนี้ถ้าเกิดว่าใส่ครั้งเดียวแล้ว60วันค่อยมาใส่อีกรอบใช่ไหมเพราะมันเว้นไป1 เดือนนั่นหมายถึงว่าป้าใส่ปุ๋ยทุกวันเนี่ย60วันครั้ง60วันครั้งนะใส่ปั๊บเดือนนี้แล้วป้าเดือนอีกเดือนหนึ่งป้าไม่ใส่
อ๋อ จ้ะ
พออีกเดือนหนึ่งป้าค่อยใส่นั่นคือ60วันครั้ง
จ้ะ
ปกติถ้าเป็นคนปลูกทุเรียนเขาไม่กล้าทำเหมือนป้านะลองเอาปุ๋ยเคมีตลาดมาใส่ดูนะถ้า60วันใบของป้าจะเหลืองทั้งสวนเลย ทุเรียนเหลืองทองเลย <laughs> แต่ปลานิลทองเนี่ยทำได้แต่ไม่ควรจะเกิน60วันนะถ้าเกิน60วันจะขาดปุ๋ย
ไม่ใส่ จ้ะ
พอขาดปุ๋ยแล้วใบเขาจะออกสีเหลือง
อ๋อ
ทุเรียนจะไม่ใบดำเหมือนป้าหรอกทุเรียนจะเป็นใบสีเหลืองทอง
บางทีเราไม่ใส่นะไม่ใส่ 7 30ใบหนา
อืม อืม
ไม่ค่อยแตกยอด
อืม
ถ้าใจ6 3 5ก็7
อืม
30โอ้โห
บวกกันเนี่ย
จะบวกกันเลย
มิกเข้าไปไง ใบสวย
เนี่ย
แต่
แตกยอด
ถ้าป้าใส่ปุ๋ยตลาดนะป้าสังเกตเลยป้าขี่รถผ่านบ้านแยงมา
จ้า
ต้นมันจะเรียวๆสูงๆ
อันนั้นเนี่ยหนุ่มเหมือนยังไงนะ
นะ
นั่นน่ะส่วนที่ติดกันเนี่ย
ขึ้นเรียวๆสูงๆแล้วกิ่งเล็กๆแล้วมันจะไปรับน้ำหนักลูกทุเรียนได้ไง ลองของปลานิลทองนะถ้าปลานิลทองนี่ เอานะเขาเรียกว่าเอาเชือกฟางไปรัดไว้
เนี่ยก็ล้างทุกทีเนี่ย
ไปลองรัดไว้ดูนะแล้วเดือนหนึ่งอ่ะถ้าป้าไม่คายออกมานะ
มันแน่น
มันแน่น ลองดูสิ
ลองแล้ว
<laughs> ถ้าเป็นของตลาดนะมัดไว้2 เดือนถึงจะได้คาย
จ้ะ
มันต่างกันขนาดนั้น
จ้ะ
แต่คนส่วนใหญ่คิดว่าสูตรมันต่ำเลยเขาไม่ค่อยสนใจ บอกว่าสูตรสูงจะได้ผล ได้ผลจริงสูตรสูงมันแตกตัวได้เร็วแต่มันหมดเร็ว
จ้ะ
แล้วที่สำคัญนะของปลานิลทองนี่เวลาเชื้อรารากเน่าโคนเน่าเข้านี่ไม่ ระบาดนี่ของเราจะเป็นน้อยมาก
ไม่เคยเป็นนะ
ไม่ค่อยเป็นเห็นไหมป้ามีไหมมันมีบางสวนเนี่ยโอ้โหทาต้นแดงหมดเลยนะมันเป็น
อันนั้นหนอนเจาะอ่ะ
น้ำมูกไหล
หนอนเจาะ
ถ้าหนอนเจาะมันจะมีขุยขี้มันออกมาแต่ถ้าเกิดว่ามันมีน้ำมูกไหลตอนเช้าเยิ้มนั่นแหละคือไฟท็อปเข้า
จ้าจ้า จ้า อ๋อ
ต้องขูดเปลือกแล้วก็ทา
จ้า
แล้วคราวนี้ต้นแดงเลยเนี่ยแถวตะวันออกแถวจันทบุรีระยองตราด
จ้า
ปีที่แล้วฝนมันตกทุกวันนะ ปีนี้เขาบอกมันเป็นละอะไรนะเป็นจะเข้า แต่ก่อนปีก่อนเนี่ยฝนมันดีปีนี้มันจะแรงละ
จ้า
ปีนี้จะมีแรงแต่นี่แหละผมถึงมาตะลุยสวนเพื่อให้ท่านผู้ชมว่า
จ้า
ใช้ปลานิลทองแล้วมั่นใจไหม
ก็เราก็ใช้มาหลายปีแล้ว
น่ะเห็นไหม
6 ปี 7 ปีแล้ว
จากลายฟังรายการวิทยุเริ่มจากกระสอบเดียวมาลองดูก่อน
จ้ะตอนแรกใส่99ก่อน
ใส่ตองเก้าดูก่อน
จะซื้อมา2 ลูก
แล้วมันว่ามันดีจริงไหม
มาลอง มาโรยว่ามันเป็นไงมั่ง มันจะเหมือนสูตรปุ๋ยทั่วไปไหม
ใช่
แต่นี่ไม่เหมือนนี่ดีกว่า
ดีกว่าสูตรถูกสูตรต่ำกว่าเขานะ
จ้ะ จ้ะ
เหมือนเขาสูตร15 15ของเรา9 9 9แต่เวลาใส่เนี่ยมันเขียวนานกว่า
จ้ะ บริษัทมาถามว่าป้าลงทุนให้ไหม ไม่ต้องจ่ายเงินเดี๋ยวค่อยเก็บกันสิ้นปี
อืม อืม อืม
ทีนี้เราบอกเรามีทุนน้อยไม่เอาแล้วไม่อยากเป็นหนี้เขา
อืม อืม
เอาแค่นี้เนี่ยซื้อนี่หมดเงินแล้วก็ไปซื้อมาใหม่
อันนี้ผมคุยให้ฟังนะ
จ้ะ
ลูกค้าผมนะ คือพอขายทุเรียนได้เงินเป็นล้านใช่ไหม
จ้ะ
เอาไปฝากกินดอกเบี้ยดอกเบี้ยไม่ถึงบาทนะทุกวันเนี่ย 0.25 สตังค์
จ้า
แต่เวลาเราไปซื้อปุ๋ยเงินเชื่อเนี่ย
เข้าใจอยู่
ซื้อปุ๋ยเงินเชื่อ
เขาคิดดอกเราอะ
เขาคิดอยู่แล้ว
จ้ะ
สมมุติว่าปุ๋ยกระสอบละ1,000เขาต้องมีละ1,100
จ้ะ
หรือ1,200เผื่อเราเบี้ยวเขาไงเผื่อหนี้เสียไง
นั่นแหละ
สมมติว่าป้าซื้อปุ๋ยเนี่ย100กระสอบป้าต้องจ่ายเงิน100,000
จ้ะ
แต่ถ้าป้าเครดิตเนี่ยป้าต้องจ่าย120,000 อ่ะ
มีแล้วสวนตรงเนี้ยหลังวัดคลองน้ำเข้าไปเนี่ยเขามาลงทุนปีนึง
เออ เออ
ได้500,000
เออ
เขาเอาไป200,000แล้วเหลือ300,000
เออ
พอมาปี2ตายหมดเลยมันเป็นไรงั้นนะ
อืม ก็ปุ๋ยเคมีเนี่ยคือปุ๋ยเคมีนี่เวลาใส่ไปเยอะๆเนี่ยมันเกิดเป็นดินแน่นรากมันไม่เดินพอรากมันไม่เดินไฟท็อปลง
เราก็ไม่รู้อ่ะ ตายหมดเลยไม่ได้เลย
เวลามันร่วงมันจะใบร่วงพร้อมกันเลย
อืม
ใบร่วงพร้อมกันแล้วมันก็ตาย นี่แต่ผมถึงบอกว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเชื่อเรื่องเคมีถ้ามันไม่มีอินทรีย์ในดินมันมีไส้เดือนแต่ก่อนมันมีไส้เดือนป้าสังเกตไหมเราใส่ปุ๋ยนิดเดียวมันก็งาม
จ้ะ อันนี้มีไส้เดือนพอลาหนาวจะจัดไส้เดือนจะขึ้นตายไส้เดือนเยอะเลยในส่วนนะ
ถ้าเราใช้ยาฆ่าหญ้ามากๆใช้ปุ๋ยเคมีมากๆสุดท้ายดินแน่น
จ้ะ
ดินก็กลับมาตายใส่ปุ๋ยแป๊บเดียวมันก็ไม่กินปุ๋ย นั่นแหละผมถึงตะลุยมาคือที่ท่านผู้ชมครับที่มาถามป้านะ
จ้า
ป้าอะไรนะป้า
จ้าป้าพา
พาเนี่ยแกปลูกทุเรียนถือว่าเป็นทุเรียนมือใหม่ปลูกทุเรียน5ต้นเหลือต้นเดียวเก็บผลผลิตขาย4ปีแล้วมั่นใจ
จ้า
ผมที่ผมมาเดี๋ยวผมอยากให้รู้ว่าการปลูกทุเรียนปลูกได้ทุกจังหวัด
จ้า
ปลูกได้ทุกดิน
อยู่ที่คนดูแลด้วยใส่ปุ๋ย
ใช่อยู่ที่ว่าน้ำพอไหม
จ้า
ปุ๋ยพอไหม
จ้า
คนปลูกทุเรียนนะถ้าขี้เกียจให้น้ำ
เอาไม่ต้องปลูกอย่าปลูก
<laughs> อั
พูดเลยอย่าปลูก
นที่สองกับขี้เหนียว
จ้าอย่าปลูก
ไม่อยากให้ปุ๋ย
ถ้าไม่สนใจไม่ต้องปลูก
ใช่แล้วมันขาดทุน
อาจารย์จะไม่สนใจยังปลูกไปทำงานอื่นรับจ้างเขาไปให้เลยวัน
<laughs> แต่ทางตะวันออกนะตรงที่ลุ่มๆนี่เขาขุดแมคโครลงสุดมือรอบหนึ่งรอบที่สองขุดลงมาอีกรอบที่สามขุดเขาขุดลึก3ชั้นเลย
เหรอ
ทางจันทร์เลย
อันนี้เรามีน้ำบ่ออบตทางบนนู้นลูกแล้วก็ทางล่างนี่ลูกมันก็จะไหลลงมาคลองตรงนี้ลึก
แต่ถ้าน้ำมันมีป้าติดแผงโซลาร์เซลล์เลย
มันจะไหลไม่ เหรอ
ดันน้ำขึ้นมาใส่แท้ง
อ๋อ
คือแดดออกเมื่อไหร่สูบขึ้นมาเลยเพราะว่าเราลากไฟจากที่นี่ไปไกลมันตกไฟกระแสไฟมันตก
จ้ะ
แผงโซลาร์เซลล์
เนี่ยลากไป
นี่แหละผมถึงแวะมาชม
จ้าจ้า
นะครับเดี๋ยวขอเดินดูละแวกน้อยนี่หน่อยนะนี่นะ
จ้าจ้าไปเลยไปเลยไม่เป็นไรจ้าเข้าไปเถอะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะนี่นะครับท่านผู้ชมมาดูนะครับ
จ้าจ้าไปเลย จ้าป่ะไปเลย
เนี่ ยมาดูซิเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าไอ้ถ้ามันแทงยอดออกมาแล้วมันโค้งแบบนี้นะไม่ต้องไปกลัวมันหักครับมันไม่หักหรอกครับ
จ้าไม่เป็นไรอ่ะ
แต่ข้อดีของปลานิลทองนี่เวลามันแตกใบอ่อนเนี่ยมันจะแตกทุกยอดเลยนะครับ
จ้า
ต่อแตกแบบสบายใจนี่เห็นไหม
จ้า
เวลาเขาออกแล้วใบเขาจะใหญ่แบบนี้เนี่ยใบเขาจะใหญ่แบบนี้เนี่ยเห็นไหม นี่แต่ท่านผู้ชมเวลาเนี่ยต้องมาดูนะถ้ามันมีเพี้ยเนี่ยไก่แจ้นี่ตัวดีตัวดูดน้ำเลี้ยงเนี่ย
โอ้แต่รักษาง่ายขีดทีเดียวหายเลย
ตัวนี้แต่มันจะดูดแล้วมันจะทำให้ใบมันหยิกงอ
จ้า
อาการแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันเป็นโรคเชื้อรานะครับ บ้านเราฝนมันไม่เยอะแต่มันเกิดจากว่าช่วงนี้น้ำมันไม่พอ
จ้า
มันคายน้ำเยอะมันฤดูหนาวด้วยนะครับถ้าเติมน้ำขึ้นเนี่ยใบนี้ไม่หายหรอกครับแต่ใบใหม่เนี่ยมันจะสวยเหมือนเดิม
จ้า เดี๋ยวก็ร่วง
เดี๋ยวมันก็ร่วง
ใบนั้นก็ร่วง
ใบพวกนี้ไม่ มันถือว่ามันแก่แล้วมันแก่แล้วมันขาดน้ำแต่เราไม่รักษาละเรามาเอาใบที่จะแตกใบอ่อนใหม่นะครับท่านผู้ชมมาดูว่า
จ้า จ้าจ้า
ปี6เดือน นี่มาดูยอดเลยครับ การแตกใบอ่อน
ไม่เป็นไร
แม่เดินได้ไหม
ขาไม่ค่อยดี
นี่มาดูตัวนี้หน่อยสักต้นหนึ่งไม่ไปเยอะหรอกถ่ายไปมุมนี้ก็ได้
จ้าจ้า จ้า
นี่คือ ยางพารานะครับนี่
จ้าจ้าโคน
โค่นทิ้งเลยใจนักเลงมาก <laughs> ถือว่าใจนักเลงมากดูสินะ
อืม
เนี่ยปกติไม่ได้นะปี6เดือนไม่ได้นี่ยอมรับเลยว่าใจถึงมากแล้วก็มั่นใจมาก แล้วบางคนก็บอกว่าปลูกทุเรียนเนี่ย ถ้าหนึ่งนะ มันไม่ใช่จันทบุรีอากาศไม่เหมือนเขาดินไม่เหมือนเขามันตาย
จ้ะ
นี่ผมการันตีนะครับผมตะลุยมาหลายสวนแล้วดินทรายก็ได้ดินเหนียวก็ได้ดิน หินลูกรังก็ได้ขอให้น้ำพอ ปุ๋ยพอเข้าสวนทุกวัน <laughs> นี่จบแล้วโตแน่นอนนะครับ
จ้ะ จ้ะ แน่ เราก็อยู่ของเราอย่างนี้แน่
ครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาตะลุยสวนกับผมนี่นะครับทุเรียนปี6 เดือน ถ้าคนไหนจะได้ผมอยากถามว่าแม่เนี่ยเวลาแม่ปลูกเนี่ยแม่ต้องคลุกเคล้าปุ๋ยก่อนไหม
มันขาวไอ้แบบ กระโรยปุ๋ยฟูรดานเราธรรมดาชีวภาพหน่อยเดียวไม่เยอะ
แล้วปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพคลุกเคล้าแล้วก็ปลูกสังเกตนะครับมันจะไม่เป็นหลุมนะถ้าหลุมน้ำท่วมขังมันตายนะ
จ้ะจ้ะ เนี่ย จ้ะ
มันจะเป็นหลังเตา เป็นกระทะคว่ำนะครับ แล้วตอนเล็กๆนี่ แม่เริ่มให้ปุ๋ยตอนไหน
ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนสังเกตว่าแตกใบอ่อน
ปลูก 15ทีนั่นๆ
ถ้าใบ
ถ้าเริ่มปีแตกแตงใบอ่อนเราก็ให้
ถ้าแตกใบอ่อนแล้วเริ่มให้นะแสดงว่ารากมันเดิน
จ้ะแล้วก็เวลาปลูกไม่ต้องให้ปิดมากดินไม่ต้องให้ปิดมากประมาณแค่นี้
อ๋อไม่ต้องให้ถมโคลน
ไม่ถมไม่ถม
ถ้าถมมันจะเน่า
จ้ะ
คือไอ้ดินเดิมมันให้มันโผล่ดินขึ้นมาหน่อยนึง
จ้ะจ้ะจ้ะ
โผล่ดินขึ้นมาหน่อยนึง
เนี่ย
แล้วการให้ปุ๋ยเนี่ยให้ทุกกี่วันเดือนละครั้ง หรือว่า
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
เริ่มมันแตกแล้วอะแตกยอดแล้ว
ยอดเดินนะครับยอดแตกนะ
ที่ตอนแรกอะ 15 วันครั้งพอผ่านไป2 เดือนก็ให้เดือนละครั้งเลยตอนนี้
ตอนเล็กๆเนี่ยให้ตัวไหน
ตอนเล็กๆให้ชีวภาพ
ชีวภาพ
แล้วก็อินทรีย์
อินทรีย์
พอได้เดือนผ่านไปถึงมันใช้635ผสมมา
635ผสม นี่นะครับ
จ้ะ
รอดแน่นอนถ้าทำเหมือนป้าพาเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะ <laughs> ไม่ต้องใส่เยอะ
ต้นละช้อนแกงหรือต้นละกำมืออย่างนั้นแหละแค่นั้นแต่รุ่นนี้เนี่ยครับใส่635เนี่ยประมาณสัก3กำมือได้แล้วนั่นนี่
อันนี้เนี่ยกับมือ จ้าจ้าจ้า
3กำมือปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้ครึ่งกิโลใส่ไปเลย
นั่นแหละ เราใช้ข้าวปนกันหมดเลย
คลุกเคล้า
คลุกเคล้าเลยแล้วก็ใส่3 กรัม 4 กรัม
นี่อันนี้เนี่ย ถือว่าอยากจะแห้งหน่อยแล้วนะ
จ้า
สลัดทุเรียนนะ
เนี่ยพรุ่งนี้ได้เวลาใส่ได้เวลารดน้ำ
ต้องให้น้ำ
พรุ่งนี้
นี่แต่ถือว่าใบสวยนะแตกใบอ่อนดี
จ้า จ้า
อย่าลืมนะครับถ้าคนไหนอยากจะให้ผมไปตะลุยสวนที่ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพิมพ์เข้าไปเลยอยากจะมีความรู้เรื่องทุเรียนทุเรียนปลูกใหม่ปลูกยังไงไม่ตายป้าปลูกเป็นพันตายกี่ต้น
จ้า 10 กว่าต้น
ตาย10กว่าต้นพันต้นนี่ตาย10กว่าต้นคือทุเรียนเนี่ยไม่ชอบ
จ้า
มันไม่ชอบปุ๋ยเคมีนะครับลองดูก็ได้คือเขาชอบอินทรีย์เคมีแต่ถ้าเป็นปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักเนี่ยมันไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับใส่เข้าไปเนี่ยตอนแรกมันงามนะขี้ไก่เนี่ยแต่ประมาณสัก3 ปีเนี่ยอากาศเหมาะสมเชื้อรามเดินยืนต้นตายเสียดายของนะเสียดายของตอนแรกๆก็ว่าใส่ขี้ไก่ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่สุดท้ายถ้าอากาศเหมาะสมความชื้นเหมาะสมอุณหภูมิเหมาะสม ไปเลยรากเน่าโคนเน่า
โอ้ถ้าใส่ขี้ไก่ตาย
ตาย
ใส่ไม่ได้
คนไหนยังคิดจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่นี่
ไม่ได้ตาย
ตายนะครับ <laughs> หญ้าก็เยอะนะครับ
หญ้าก็ขึ้นเยอะ <chuckles>
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมไปตะลุยสวนเนี่ยของป้าพานี่อยู่บ้าน
ทำพริก
ถ้ำพริก ตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกถ้าอยากจะมานะครับจะมาเยี่ยมป้ายินดีแนะนำใครอยากจะดูว่าปลูกยังไงนี่ที่เห็นสีใบแบบนี้นะครับ60
จ้าจ้า
วันใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง
จ้า
ถ้าเป็นเคมีไม่ได้นะครับนี่เคมีอินทรีย์ปรินทองผมอยากให้ดูว่าเจ๋งไหม
จ้า
60 วันครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่า ประหยัดปุ๋ยด้วยประหยัดค่าแรงด้วยในการใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ